ไม่ทราบว่าที่นั่งกันอยู่นี้ ได้อ่านคัมภีร์ปฏิรูปมนุษย์ไปแล้วหรือยัง ซึ่งมีอยู่2เล่มด้วยกัน ถ้าใครยังไม่ได้อ่าน ไปอ่านเสียนะ คัมภีร์ปฏิรูปมนุษย์ ครั้งก่อนนั้นเพียงเล่มเดียว ต่อมาพบว่า มันได้ ขาดข้อความบางอย่างไป ก็เลยต้องขยายความแล้วเลยกลายเป็น2เล่ม ทั้งสองเล่มนั้น เป็นภาพรวม เป็นภาพรวมๆของการ แก้ไขโลกมนุษย์ให้มันดีขึ้น โดยขยายความมาจาก สิงคาลกสูตร เนื้อหาสาระ อยู่ตรงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรง ให้มาตรฐานของคนดีเอาไว้3ข้อด้วยกัน ว่าคนดีนะดีตรงที่ รับผิดชอบ รับผิดชอบอะไร รับผิดชอบ3เรื่อง 1รับผิดชอบ ความเป็นมนุษย์ของตัวเอง โดยศีล4ข้อแรก รับผิดชอบ ต่อเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกหรือสังคม ด้วยการรักษา ตัวเองไม่ให้ใจมันเอียง คือไม่ให้ลำเอียงด้วยอคติทั้งสี่ ลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะชังลำเอียงเพราะโง่ลำเอียงเพราะกลัว แต่นั่นแหละ ใครย่ำโลกมามากก็จะรู้ว่าความไม่ลำเอียงนี่ไม่ง่าย แต่ก็ต้องฝึก แล้วคนที่ จะไม่ลำเอียง 100% ไม่มีลำเอียงเลย ก็คือพระโสดาบันขึ้นไป เพราะฉะนั้นที่นั่งอยู่ตรงนี้ หรือใครฟังอยู่หน้าจอทีวีทั้งโลกนะ ถ้าบอกว่าฉันไม่เอียงแล้วก็สอบตกแล้วอันนี้โง่ เชื้อเอียงยังมีอยู่ด้วยกันทั้งนั้น แม้แต่หลวงพ่อที่กำลังนั่งเทศอยู่นี่ เชื้อเอียงมีไหม มี มันยังไม่หมด แต่ว่า พยายามทำให้เอียงน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ทำยังไงมันจะไม่เอียงอ๋อ เข้ากลางให้ได้เยอะๆมันเลยไม่เอียง ถ้ายังเข้ากลางไม่ได้ละเอียงทั้งนั้น มีแต่ว่าเอียงมากเอียงน้อย แม้ที่สุดเข้ากลางได้ในระดับต้นๆก็ยังดี ดีตรงไหนแค่ต้นๆดีตรงที่ว่า อย่างน้อยที่สุดตอนนั่งหลับตาอยู่มันก็ไม่เอียง <laughs> หรือพอลืมตาที่แรกๆไอ้5 นาที10 นาทีแรก มันยังไม่เอียงนะ ถ้าเกินนั้นไม่แน่ เมื่อฝึกคุ้นมากเข้าเข้ากลางของกลางมากเข้าไอ้ชั่วโมงแรกนี่รับรองไม่เอียง แต่เกินชั่วโมง <laughs> มันชักไม่แน่ ฝึกมันต่อไปอีก ยังไม่ได้เป็นพระโสดาบันเนี่ยเรามันก็ขึ้นขึ้นลงลง แต่ไม่เป็นไร นั่งเข้ากลางมันไปเรื่อยๆอ่ะ เข้ากลางปฐมมรรคได้วันไหน อยู่ได้เป็นครึ่งวันค่อนวันเชียวนะ ไม่เอียง ยกเว้นไปกระทบอะไรหนักจริงๆถ้าไม่งั้นเอียงยากซะแล้ว ยิ่งเข้าถึงกายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์กายพรหมเข้าไป ความลำเอียงก็ ยากขึ้น โอกาสจะลำเอียงนี่ มันค่อยๆหมดไปหมดไป ถ้าไม่ถึงกับเอามีดจ่อคอปืนจ่อหัวกันจริงๆนะยาก ที่จะให้เราเอียง ยิ่งเข้าถึงพระธรรมกายในตัว เข้าถึงนะไม่ใช่แค่เห็น ถ้าในระดับเห็นมันก็ยังไม่แน่ถ้าเข้าถึงหรือเป็นแล้วล่ะก็ ตอนนี้ยากจะเอียง การแก้ไขความเอียงของเรา มันก็เป็นขั้นเป็นตอนไปเงี้ยลูก แก้มันไปเรื่อยๆเข้ากลางมันไปเรื่อยๆวันหนึ่งมันก็ไม่เอียง มันก็ไม่เอียงแบบ ถาวร อีตอนนี้มันจะเอียงมั่งไม่เอียงมั่งก็ช่างมันละ ก็มันได้แค่นี้ละ อย่าถึงกับเอียงมากไม่เอียงมั่งก็แล้วกัน <laughs> เอียงมั่งไม่เอียงมั่งพอสู้ ถ้าเอียงมากไม่เอียงมั่งมันไม่ค่อยเข้าท่า ค่อยๆฝึกไป แต่รู้ตัวไว้ก่อนว่านั่งอยู่เนี่ย เชื้อเอียงยังเพียบอยู่ เพียบเป็นเพียบแก้ไป วันหนึ่งก็ได้ นะ